วันเกิดไทก้าไม่ใช่วันเกิดดีเจเพชรจ้า
นักเลงรอยสักครับ
เป็นคนขี้เบื่อ มีประสบการณ์จากเรามีเมียอย่างเงี้ย เฮ้ยเปลี่ยนไม่ได้
สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับต้อนรับสู่รายการอะไรก็ไม่รู้นะฮะ เป็นวันเกิดเฮียครับ ครบรอบ 45 ขวบธีมนักเลงรอยสักครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการติดรอยสักกันครับธีมปีนี้ไม่ต้องแต่งตัวครับ เน้นรอยสัก เน้นรอยสัก มาว่ะ โอ้โห เป็นไงล่ะ โฟคิงโฟคิง ติดกันมันเลยมึง
อันนี้น่าจะเป็นเกมแน่เลย
เกมหมอไหนโชว์กล้องดิโชว์กล้องดิ เออวันเกิดใครครับเนี่ย
วันเกิดไทก้า
วันเกิดป๊าป๊า
ไม่วันเกิดไทก้า วันเกิดก้าจังหาก วันเกิดไทก้าไม่ใช่วันเกิดดีเจเพชรจ้า
นิกกี้ ณฉัตรไลน์มาครับ
ว่า
ให้ส่ง location
อะไรป้า
มา ถ่ายรายการกันหน่อย อายุครบ 45 ปีนะครับ เดี๋ยวพามารีวิวงานวันเกิดดีกว่า วันนี้เนี่ย ถือว่าจัดเต็มมากไทก้ามาพาไปรีวิวหน่อย วันนี้บ้านเรามีอะไรกินบ้าง ร้านแรกที่อยู่ที่บ้านเรา อันนี้อ่านที่นี่เราเรียน DBS มานี่ใช่ไหม
ไม่รู้ไม่รู้
ไม่รู้เหรออ่ะภาษาไทยอ่ะภาษาไปซะละนะครับอ่ะเรามาเริ่มบูธแรกดีกว่านะครับอันนี้คือธรรมชาติซีฟู้ดเรียกว่าซูชินะครับ นี่อาหารญี่ปุ่นซาซิมินะครับ มีปลาไหลปลาแซลมอนเพียบเลยนะครับ ถัดมา
กินร้านนี้จะเครียดอย่างหนึงนะครับเพราะว่าอยากจิ้มทุกอย่าง
อันนี้ เฮ้ย มีคอนเทนต์ฟาดคอนเทนต์ว่ะ
ไม่มึงใช้กล้องอะไรอ่ะดูดิ
นะครับ
เดี๋ยวอายว่ะอายอาย
นี่ ใครสนใจจัดงานปาร์ตี้ที่บ้านติดต่อไปได้นะครับ ธรรมชาติซีฟู้ดถัดมาครับถัดมาอันนี้เจ้าประจำงานศพอาม่าด้วยก็ไปด้วยใช่ไหมครับ <laughs> ไปทุกงานครับงานวันเกิดนะครับชอบมากครับนายอ้วนนะครับเย็นตาโฟทีเด็ดทีเด็ดเลยไปตามมาต่อครับ อันนี้บาร์บีคอนบาร์บีคอนที่รักครับช่วงวันเกิดนะครับ ไปกินก็จะมีเซตวันเกิดลดประหยัดไปอีก 300 กว่าบาทด้วยนะครับ เพิ่งไปกินมาเมื่อวานที่ร้าน นะครับ อันนี้เด็ดมากนะครับ ก็สั่งมาเป็นเซตๆสำหรับใครที่จัดงานวันเกิดที่บ้านนะก็กินง่ายครับ นะครับขาดไม่ได้ครับ อันนี้ครัวสยามเจฟิน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นะครับ เจอกันได้ตามทองหล่อเอกมัย นะครับจั่วหญิงเร็วยิ่งกว่าจั่วไพ่อีกครับ
เดี๋ยว เอาหอยจ้อมาให้พี่เพชรวันเกิดพี่เพชรมีหอยจ้อเนื้อปู
เอาขอบคุณมากขอบคุณมากอันนี้เป็นหอยจ้อที่ทำจากปู
ใช่ครับ
นะครับมีแบบทั้งเป๋าฮื้อ
ขอปลาสดซุปฮ่องกง
แบบอาหารแบบแนวจีน
ใช่ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับออกซุ้มออกโต๊ะจีน
ติดต่อได้ทางไหนนะติดต่อได้ทางไหน
ไลน์ add เลยครับ @ครัวสยามเลย @ ครัวสยาม
ถ้าชอบสายแบบอาหารจีนนะ หรือแบบถ้าแบบอยากโดนจั่วก็ไป หาฟินได้ที่แถวทองหล่อเอกมัย
ขอบคุณครับพี่
ถัดมานี้สายดูดกัญชานี่เคิร์มเลยนะครับ <laughs> ช่วงนี้กัญชาถูกกฎหมายนี่นะครับคราวที่แล้วมามีสายควันนะครับกินไปประมาณ5ชิ้นบอกอร่อยสุดๆนะครับกาวินสันเป็นคุกกี้นะครับแบบมีรสชาติแบบ เยอะนะครับมี white choc ช็อกโกแลต dark ช็อกโกแลตโอรีโอมีเต็มไปหมดเลยไทก้าก็ชอบกินถัดมาครับอันนี้เป็น
Roast beef ครับผม แล้วก็ mac and cheese ครับ
นี่อันนี้สายเนื้อ
ใช่ครับผม
นะครับปกตินี่หน้าร้านอยู่ตรงไหนมีไหมครับ
อยู่อรุณอมรินทร์ครับ
อรุณอมรินทร์นะครับ
ใช่ครับชื่อร้าน Butcher Factory ครับผม
แล้วแบบจุดแข็งของ Butcher Factory เนี่ยคืออะไรครับสำหรับ
พูดได้ จุดแข็งพูดได้ยัง
จุดได้ครับที่ไม่
เอาไม่ใช่ไม่ใช่เอาไม่เอา
เป็นหำก็พูดได้ครับผม หรือเป็นจุด
จุดแข็งคือเราเป็นด้านเนื้อครับ เราทำการ
ที่ไม่แข็งก็ได้นะครับผม
ก็คือของเราจะเป็น
ด้านเนื้อ
ร้านที่เป็น butcher เองนะฮะ แล้วเรา supply ของเป็น butcher แล้วก็ทำเนื้อ dry age บ่มเนื้อเอง
อ๋อเป็น dry age ด้วย
ใช่ครับผม
มีของหวานมาอีกครับอันนี้คือขนมโตเกียวสูตรแป้งญี่ปุ่นโตเกียวแลนด์ครับโตเกียวแลนด์อันนี้มีกี่ไส้ครับ
วันนี้เอามาทั้งหมด5ไส้ค่ะ
58ไส้ด้วยกัน มี5ไส้นะครับมีไส้ครีมไส้กรอกอะไรแบบนี้นะครับสนใจติดต่อนะแบบงานวันเกิดเด็กอะนึกออกไหมลูกหลานเหมือนไทก้าอย่างเงี้ยชอบกินโตเกียวก็ไปเปิดบูธที่บ้านได้นะครับถัดมาครับอันนี้คือโอมากาเสะ นะครับลุงดองนะครับเกี่ยวกับของดองทั้งหมดกุ้งหอยปูปลาว่างั้นเถอะทำไมเขามีป้ายไฟเป็นของตัวเองด้วยนะร้านนี้
ใช่ค่ะ อันนี้ทำเป็น hand roll อะ
เอาเป็น hand roll นะ
ใช่ เป็นสไตล์ใหม่
เป็นสไตล์ใหม่
แต่แบบเป็นกระปุกก็มีเหมือนกัน
ขอบพระคุณครับ
น้ำจิ้มก็มีหลายแบบนะคะ
ได้ครับอันไหนเป็นวาซาบิมีไหมครับ
อันนี้วาซาบิค่ะ ซีฟู้ดวาซาบิ
ต้องขอถือไว้ก่อนนะอะไรขึ้นครับ
ขึ้นเลย ขึ้นจมูกขึ้นจมูก
ถัดมาครับข้าวมันไก่เฉินกงนะครับเฉินกงนี่เขาเล่นหนังดังมากนะครับที่ฮ่องกง อ๋อเหรอฮะเมื่อวานเพิ่งดูวิ่งสู้ฟัดไก่ต้มทั้งสองอันเลยไหมครับ
อันนี้ไก่ต้มครับ อันนี้ไก่ต้มซีอิ๊วแบบฮ่องกงแล้วไก่ทอด แล้ววันนี้ก็มีเอา หมูข้าวหยกมาด้วยครับ
โอเคโอ้หมูสามชั้น ขาดไม่ได้จัดงานปาร์ตี้จัดงานอีเวนต์ต้องยันยิงยาว photo booth ครับนี่ครับเขาจะมี backdrop มาให้อย่างนี้นะครับใช้พื้นที่เนี่ยประมาณสัก3 คูณ 5 เมตรนะครับแบบไม่ต้องใหญ่มากนะครับแล้วก็ไม่ต้องจัดอะไรให้มันเลอะเทอะนะครับมีแค่บูธนี้ครับเราก็จะมีฉากที่สวยงามนะครับและถ่ายปริ้นออกมาเป็นภาพให้ส่งเข้าโทรศัพท์มือถือได้นะครับแขกทุกคนในงานได้ไปแล้วก็มีพ็อปแบบนี้นี่ มีพ็อปเพียบเลยนะครับนี่มีพ็อปแล้วแต่อยากจะถ่ายอะไรนะครับแล้วก็มีธีมนี่มาดูธีมตัวนี้ ธีมวันนี้มันเป็นธีมรอยสักครับน้องๆเพราะนั้นเขาก็จะมีเขาเรียกว่ากรอบภาพนะครับที่ปริ้นออกมาอันนี้ครับนี่น่ารักปะล่ะ นี่เห็นไหมมี กรอบรูปนี่ เจ๋งมากอันนี้คือมาทุกปีงานนิวเคลียร์งานเฮีย งานอุ้มไปทุกที่นะครับสนใจติดต่อได้เดี๋ยวเราทิ้ง QR code หรือว่า Line แอดเอาไว้ให้นะครับและลูกโป่งสวยๆนะครับจาก iParty นะครับใครที่อยากจะจัดปาร์ตี้แล้วก็ต้องมีลูกโป่ง ร้านนี้นะครับเราไปดูกันต่อดีกว่าครับบูธที่ทำให้เราเสียสติ นะครับเสียสตังค์นะครับมาก จอนนี่ก็สนับสนุนกันมาตลอดส่งผมไปเที่ยวเมืองนอกกันมาด้วยนะครับด้วยยอด top spender เมื่อปีที่แล้วนะครับวันนี้ก็มาตั้งบูธที่บ้านนะครับอันนี้เป็น Gold Label แน่นอนครับโต๊ะสวยๆทั้งหมดต้องขอบคุณ Grid Rental นะครับขอบคุณอุเพื่อนสาวสวยของผมนะครับโต๊ะตั้งแต่เป็นโต๊ะแต่งงานนะครับจัดปาร์ตี้งานอีเวนต์นะครับ ไปติดต่อกันได้เดี๋ยวทิ้ง LINE แอดเอาไว้ให้ครับ ไปวันนี้ห้ามรีบกลับเว้ยล็อกคอไปแล้ว
แต่เราดูดีออกเออเท่นะ
เลขสวยพอดีเลย45ใช่ครับผม มาแล้วมาแล้วโอ้โหตอนนี้กำลังดังในโซเชียลเลยนะยี่หวา
ดีครับ ดีค่ะ นิกกี้ดี
สองคนเลยโหโตเป็นสาวแล้วอะมาแต่ตัวเนี้ย เดี๋ยวป้านิวมา
ร้องเพลงให้ฟังหน่อยดิ
เมียเขายังไม่มีลายอ่ะเก็บให้หน่อย
อุ้ยใคร
ใครบอกโจ๊กไม่มีลาย นี่เสือซ่อนเล็บ
สักตรงไหนบ้าง
ผมสักน้ำมัน
นี่
ไม่เห็นอะไรเอามาเลยมาก็ได้มาก็ได้
คนนี้ทั้งสักน้ำมันทั้งฝังมุกอะไรมาหมดแล้ว
ฝังมุกด้วย
เคยไปหาจานแมนแล้วใช่ไหมเรา
พี่โจ๊กไม่มีเลยใช่ไหมลายสัก
ไม่มีเลยครับ เป็นคนขี้เบื่อ มีประสบการณ์จากเรามีเมียอย่างเงี้ย เฮ้ยเปลี่ยนไม่ได้ อันนี้ออกได้ไหมฮะ ได้ผมเป็นคนตลกสมมติเราสักไปปุ๊บเราอยากเปลี่ยนนั้นเปลี่ยนไม่ได้เหมือนเมียเราอย่างเงี้ย แต่เราชอบเมียเราไงเราเลยไม่ต้องเปลี่ยน แล้วตัดอันหลังทิ้ง เหมาะกับผมมาก
ของลูกมึงกับลูกกูเหรอ เดี๋ยวเข้าไปให้มัน โอ้ นี่ของ แปะไก่
โอเคแป๊บนึง
สนุกสนุก
ความหมายของเนื้อเพลงของผมนั้นมันเลี้ยงส่งนะฮะ มันก็ หางานร้องได้ยากแต่ว่า ฟังเพื่อความบันเทิงได้ นะครับผมงั้นเรา เลี้ยงส่งให้กับวันเกิดพี่เพชรจ้า
โอ้ยโอ้ย
ฟังเอามันฟังเอามันครับเฮียครับสุขสันต์วันเกิดเฮียนะครับ
โอเค ครับ
เธอไปไม่ลาสักคำไม่ทันได้เตรียมใจมัน น้ำตายังคงมาทำคนรักกันให้เจ็บเกินตายดังเสือที่มันหมดสิ้นลายเจ็บมาจนถึงวันนี้ เลี้ยงส่งให้เธอกับเขาได้รักกันนานๆขอให้เธอโชคดีพ้นจากคนคนนี้ที่เธอไม่ต้องการ เช็คบิลที่ฉันซื้อความเสียใจฉันจะจ่ายเอง ขอเสียงชาวร็อกหน่อย
ครับสวัสดีครับ
รับหัวหน้าเผ่าด้วยนะ
เรียกว่าวันรวมญาติประจำปีของเรา
ลูกผมได้รอคอย
ไหนๆก็อยากจะอวยพรให้เพื่อนรักนะครับ
มาแล้วมาแล้ว
ย่างใกล้หลุมไปอีก1 ปีแล้วนะครับปีนี้ เอ้าวันเกิดเอ้า สวัสดีครับไทก้า
ยิ้มเลยยิ้มเลย
บอกก็สิว่า รอใครวันนี้รอใครเป็นพิเศษไหมครับ
โดนหนักแล้วโดนหนัก
ปีที่แล้วกล่องเท่านี้เลยนะ ลองแกะดูก่อนนะครับว่าถูกใจหรือเปล่าขอบคุณครับ หลานไม่สนใจอะไรกูละ ก็เช่นเคยครับเพื่อนรักนะครับดีเจเพชรจ้ารู้จักกันมาโอ้โหนี่จะมีน่าจะ20 ปีได้แล้วนะครับยิ่งแก่ยิ่งหล่อยิ่งร่ำยิ่งร่ำรวยนะครับผมก็ขอให้เป็นอีกหนึ่งปีที่ ประสบความสำเร็จแข็งแรงมากๆธุรกิจทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำอยู่นะครับ ยิ่งใหญ่เจริญเติบโตไปมากกว่านี้นะครับก็อยู่เป็นเพื่อนกินเหล้า พวกเราไปอีกนานๆ Happy Birthday bro
ครับขอบคุณครับ
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday to you.
ขอให้เพชรจ้ามีความสุขมากๆนะครับ มีชีวิตที่สมบูรณ์ มีชีวิตที่สดใส
จะมาดึงซึ้งตรงนี้
Happy birthday to you.